สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูหอยเชลล์ผัดฉ่านะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ หอยเชลล์นะครับให้เราแกะเอาแต่เนื้อ พริกแดงจินดากระเทียมตำพอหยาบๆเราจะใช้เยอะนิดหนึ่งนะครับเพื่อความเผ็ดร้อนพริกไทยสดกระชายซอย ใบกะเพราใบเล็กวันนี้ได้เป็นกะเพราบ้านนะครับกลิ่นจะหอมกว่ากะเพราใบใหญ่เนาะพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียงใบมะกรูดฉีกซอสหอยนางรมเกลือเล็กน้อยซีอิ๊วขาวผงปรุงรสพริกไทยป่น โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ พริกกระเทียมครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอม พริกเนี่ยถ้าได้เป็นพริกเหลืองหรือพริกกะเหรี่ยงเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับสีสันจะสวยงามมาก หอมนะครับให้ตามด้วยหอยเชลล์เลย ใส่หอยเชลล์ลงไปแล้วผัดให้เข้ากันครับพริกครับ ใส่หอยเชลล์ลงไปแล้วผัดให้เข้ากันกับพริกกระเทียมครับแล้วก็รีบปรุงรสเลยครับเพราะว่า หอยเชลล์จะใช้เวลาผัดไม่นานนะครับด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผมจะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ พริกไทยป่นเพิ่มความหอม ผัดฉ่าจริงๆแล้วไฟต้องแรงนะครับแต่ไฟผมเนี่ย แรงไม่ทันใจเลย ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วก็ตามด้วยกระชายกับพริกไทยอ่อนเลยครับ ใบมะกรูดฉีกครับ โอ้น่าทานมากครับ บอกได้เลยว่าไฟไม่ทันใจเลยครับเดี๋ยวขอชิมรสชาติดูก่อนนะครับ รสชาติได้ที่แล้วครับตามด้วยพริกชี้ฟ้าหั่นเฉียง ตบท้ายด้วยใบกะเพราเลยครับ โอเค ผัดให้เข้ากันครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เมนูนี้ เข้ากันดีจะบอกใครเดียวเชียว เดี๋ยวไปชมหน้าตากันในจานครับ หอยเชลล์ผัดฉ่าฝีมือครัวเที่ยวตามใจ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูหอยเชลล์ผัดฉ่าฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ เราไปทำทานกันดูนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ TeawtamjaiDotcom ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ